สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะพาอ่านเสียงที่มันเป็นเสียงผสม หรืออักษรที่มันมีสองตัว อย่างเช่น ch เนี่ยจะเป็นเสียง sh นะคะ sh ก็คือเสียงชอช้างนั่นแหละนะคะ ต่อไป ce ce เอา ch ก่อน เคยเจอที่คำว่าอะไรบ้าง
Channel ครับ
อ่านว่า chin แปลว่าคาง เฉอเฉอเนี่ยคือ chin แปลว่าคาง ต่อมา ce เคยเจอคำนี้ไหม อ่านว่า juice เพราะฉะนั้น ce คือ z นะคะน้องไบรท์ช่วยเขียนละ ng เงเงทุกคนเคยเจอคำนี้อ่ะ I sing a song ng คืององูนะคะคุณครูเขียนงองูสวยไหม ไม่สวยเท่าไหร่ลบนิดนึงงองู แล้ว nk nk ก็เนี่ยอ่านว่า sink ก็จะเป็นงองูที่มีคอควายการันถูกต้องนะคะ ck เคเค ck เคเคคำไหนดีอ่ะ Chicky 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 My name is Chicky <laughs> My name is Chicky Chick ที่แปลว่าลูกไก่เนี่ย CK เคเคนะคะ ต่อไป PH เราชอบเล่นมาก คำนี้อ่านว่า phone เฟเฟแสดงว่า PH คือเสียงเฟเฟเหมือนคำว่า phone ที่แปลว่าโทรศัพท์ TH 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 เคยเจอคำไหน think think แปลว่าคิดนะคะ ถูกต้อง คือมันก็ทอทหารก็ได้ แล้วก็เสียงมันจะแบบซอโซ่กับทอทหารรวมกันนะคะ แล้วเขาก็กลัวเด็กๆ ถ้าเขียนทอทหาร เดี๋ยวเด็กจะอ่านเป็นทิ้งทิ้งอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามใช้เป็นทอทงนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ามันจะออกว่า think think เวลาพูดให้แลบลิ้นออกมาด้วยนะคะ W H H W อย่างเช่นคำว่า what ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นฮอนกฮูก บางครั้งจะเป็นวอแหวน ยังไง ก็คือคำนี้จะอ่านว่า what วอแหวน แต่คำนี้อ่านว่า who จะเป็นเสียงฮอนกฮูก แต่ว่า don't worry ไม่ต้องกังวล เพราะส่วนใหญ่จะเป็นวอแหวนค่ะ มีแค่คำนี้แหละที่อ่านเป็นเสียงฮอนกฮูกอ่านว่า who โอเคไหมน้องอันปัน ต่อมา KH KH เนี่ยในภาษาอังกฤษไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะเจอก็ต่อเมื่อ เอามาแทนเสียงคนไทยชื่อคนไทย อย่างเช่นเขาชื่อน้ำขิงอย่างเงี้ยมีเพื่อนชื่อน้ำขิงบ้างไหม ก็เขียนอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะ
ข้าวเพื่อนชื่อข้าวอย่างเงี้ย ก็จะเขียนประมาณนี้ บางคนก็เขียน KW เพื่อที่จะแทนเสียงขอไข่ก็มีนะคะ V V V วอแหวนด้วย แล้วก็ฝอฝาฟอฟันฟอฟัน <laughs> Q ขวขวเราเคยเจอในคำว่า quick เคยเจอคำว่า queen แปลกมากเลยเวลาเราเจอตัว Q ที่ไหนมันมักจะมีตัว U อยู่เสมอเลยอ่ะ ชอบอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ต่อมา SE เยอะอะแต่ว่า S เป็นเสียงซอโซ่อยู่แล้ว don't worry เป็นเสียงซอโซ่ประมาณนี้นะคะจำได้หมดไหม ต่อมา เราลองมาแทนเสียงกันดูนะคะ อ่ะ อันนี้ไม่ยาก เดี๋ยวช่วยกันเขียนบนหน้าจอนะ ไหน ลองเขียนกันดู เขียนพอไหม หน้าจอเล็กไปไหมลูก อ่ะ คุณครูขยายขยาย
พอ
โอ้คุณครูขยายอย่างนี้เลยนะ ข้อแรกๆเนี่ยง่ายมาก เฟออีเนฟินใช่ไหม คำที่สอง is คำที่สามง่ายมากเลยคำที่สาม อ่านว่า b b b I อี G ก็ เกเกอ่านว่า big แปลว่าใหญ่ หนูเขียนแค่ช่องนี้ก็ได้นะลูกนะ ช่วยกันเขียนเลย ไหนใครจะทำข้อไหน คนละ3ข้อ 1 2 3 1 1 ใครจะทำข้อไหน เริ่มจากน้องไบรท์ก่อน คุณครูเห็นแล้วว่าน้องไบรท์เขียนหน้าจอได้เมื่อกี้ OT ก็เขียนได้เนาะ น้องอันปันเขียนได้ไหม
เขียนได้ค่ะ
ปกป้อง เขียนเลย ปกป้องทำข้อไหน OT เป็นคนเขียนคำแปลดีไหมโอเค คุณครู นี่ปกป้อง ไบรท์ แล้วก็อันปันนะคะ ตามนี้นะ แล้วก็ OT OT เขียนเยอะสุดเลย OT ชอบเขียน <laughs> โอเค let's go เริ่มกันเลย ไหนดูซิเด็กจะเขียนได้พอดีช่องไหม เวลาเขียนแล้วหนูกดเอามือขึ้นเลยนะคะ ไม่งั้นคุณครูจะไม่เห็นบนหน้าจอ เห็นแล้วครับตอนนี้ เก่งมากทุกคน CK จำได้ไหมลูก CK อ่ะถูกต้องค่ะ งานหนักอยู่ที่ OT แล้วนะคะตอนนี้ ต้องเขียนคำแปลหมดเลยอ่ะ จำเสียงไหนไม่ได้ถามได้เลยนะลูก ข้อสี่นี้รอเรือใช่ไหม R เรอเรอรอเรือใช่ไหมลูก ข้อ12ตกไปตัวหนึ่งนะคะ drink drink ตกตัว R สู้ๆทุกคนสู้ๆอันนี้ทอทงสระอี แล้ว NK คือตัวอะไรเอ่ย
คือครับข้อหกออกเสียงไงอ่ะ
ข้อหกบร B เบอเบอ R เรอเรอ I อิอิแล้ว NG เป็น NG เป็นเงอเงององู bring น้องปกป้องบอกคุณพ่ออ่านแชทครูจ๋าด้วยนะ
ครับรู้แล้วครับ
ครบยัง bring แปลว่าอะไรนะ แปลว่าเอามา พรุ่งนี้เอาหนังสือมาด้วยนะ bring คำนี้อ่านว่า ring นะลูก ring แปลว่าแหวน ข้อ4แหวน มีบ้างไหมบางคำที่พอเราลองเขียนคำอ่านปั๊บแล้วเรารู้คำแปลปุ๊บ มีไหม เดี๋ยวเรามาฝึกพูดกัน พูดตามนะจ๊ะเด็กๆ big big
Big.
บี
ring ring
ลิง
Ring.
sing sing
ซิง
Sing.
bring bring
วิง
thing thing
อิง
think think
สิง
kiss
ที่
Is.
kick
ที่
thin
ที่
Tin.
drink
หญิง
Ding.
หญิง
Ring.
อ้าว ถ้าใครไม่สะดวกจดลงสมุดแคปหน้าจอไปตอนนี้ได้เลยนะคะ ต่อมา เดี๋ยวเรามาดูว่ามีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะ จำได้หมดไหมคะคำแปล จำได้หมดไหม พยายามจำอยู่นะใช่ไหม ใครจะเล่นก่อนดีนะ
โอทีครับ
ใครนะ
ป้องครับ
ป้องก่อนเลยเหรอ
ปกป้อง
โอที
ป้อง
โอที
ปกป้อง ปกป้องเล่นก่อนเลย
ไม่โอทีได้ก่อนเลยเกรงใจไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรปกป้องเล่นก่อนเลย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปกป้องเล่นก่อนเลย
โอทีได้ก่อนเลยเกรงใจไม่เป็นไร
ก่อนครับ
เออเล่นก่อนเลยไม่เป็นไรปกป้องเล่นก่อนเลย
งั้น
งั้นให้อันปัน
งั้นให้ครูจ๋าเล่นก่อน
อันปานให้ไบรท์เล่นไบรท์ไม่แย่งใครเลย
เย่รอดแล้ว
ไบรท์จะให้ใครเล่นลูก
รอดแล้ว
ไบรท์จะให้ใครเล่น
ผมเล่นเองครับ
ผมเล่นเอง <laughs> โอเค นี่เดี๋ยวคุณครูเริ่มให้ใหม่ก่อน ทุกคนดูหน้าจอด้วยกันนะคะ ในเกมนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่
ครูครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา
ๆเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกัน มองเห็นภาพไหมลูกภาพเล็กมากเลย ก็ให้เอาเสียง ให้ตีตุ่นเฉพาะตัวที่มีเสียง ดูข้างล่างนี้นะ NG NK ND NT แค่นี้นะ สังเกตดูมีไหม
อืม NK
แล้ว OT อ่านให้เพื่อนฟังหน่อยตัวที่เพื่อนตีไป อ่านว่าอะไร ใครวาดหน้าจอได้
ปกป้องเออ
วาดเลยลูก เต็มที่เลย ใครวาดจอได้วาดมาเลย
N G N G อ่ะ N G N G N G อ่ะ
ไหนครับ
G
ติ๊ง
N D
ติ๊ง
G N G แบงค์
อ๋อต้องขึ้นต้นด้วยเหรอ ทำไมติ๊งไม่ได้ล่ะ มันต้องได้สิเนาะใช่ไหม ลองได้ไหมลองอย่า
ลองลอง ลอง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 
หมดเวลาแล้วไหนใครอยาก
เอาต่อมาให้ปกป้องเล่น
ได้อ่ะปกป้อง เนี่ยนะคะ ตอนนี้เมาส์ไปอยู่ที่ปกป้องแล้วนะคะ เอ้าทำไมมาเกมนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะอ้าวไม่ใช่ละ ไหน อ๋ออยู่นี่ ปกป้องสู้ มันต้องจิ้มตัวไหนแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้ครู
คิง คิง
ใบให้เพื่อนด้วย แบงค์ได้ไหมแบงค์นั่นแหละเพื่อนช่วยอยู่น่ะ
ผมมองไม่ได้อยู่อ๋อ
เป็นการเล่นเกมที่เครียดมากใช่ไหม
มองเพิ่งอยู่เหรอเนี่ยจริงดิ เออนี่เห็นไหมนี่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 เห็นไหมการเดาแบบมีหลักการ
เราแบบมีหลักการอีกแล้ว
เราใช้การเดา ไหนไม่ได้ยินเสียงวะ
หนูยังไม่ตอบเลยหนูต้อง double click ด้วยลูก ตีหัวมันด้วย
ผมไม่ได้ยินเสียงครู
ไม่ได้ยินเสียงคุณครูเหรอ อ่ะ
ป่าไม่ได้ผมไม่ได้ยินเสียงเกม
อ๋อก็ไม่ต้องได้ยิน ได้ไหม
อะไรอ่ะผมไม่รู้ผมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น
โอเค ถ้างั้นคนต่อไปอัน
เล่นไม่เป็นคือ
กับเมาส์นะคะ ขอเมาส์ครับ เอามือวางไว้บนหัวก่อน อืม เกมต่อมา อุ๊ยเกมต่อมา เป็นเกมโชว์ เขาจะถามอะไรเรา เพื่อนช่วยหน่อย
คิง
คิงเพื่อนบอกคิง
ครับครูความจริงมันคือขี้ ครับครูได้ยินไม่ผิด
ว้าวได้โบนัสด้วยว้าวโบนัส20 บาทโคตรน้อย
เพื่อนช่วยหน่อย
ริง
น้องไบรท์บอกว่า
ริง
คำนั้นเมื่อกี้
ขอไข่
เป็นคำของน้องไบรท์เลยใช่ไหมเมื่อกี้
วิอีกแล้วเหรอ เหลือ24 วิอีกแล้วเว้ย เป็นอะไรที่ว้าวมาก
ได้โบนัสโคตรน้อยเลย เนี่ย
ไม่เถียง
ปกติจะช้าให้วันละหมื่น
อันนี้ think
อืม
think
สิง สิง
think
โอ้นี่คือ18เจริญ
ขอไข่
เอ้า
เอา
วะ
เสียดาย
ขอไข่ปะ
ใช่เนาะ
ขอไข่
โอ้มา อู้เพื่อนช่วยหน่อย
โบนัส
เอา200 บวก200นะ
โอเค เราจะลากตามจำไว้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้
โอ้
my god โอ้ my god
like no me no me
โอ้โหโคตรเลย
นี่มันอะไรกันเลย
โคตรเลย
อันไหน
no me
โคตรเลย
Which one?
กูเดาแบบมีหลักการเลย
เราแบบมีหลักการเลย
ว้า
นั่นไง
ไม่ใช่
ล้ม 200
เห็นไหมเดาแบบมีหลักการ
ล้ม200
เอาใหม่เอาใหม่
เราแบบมีหลักการ
โอ้ เขาร้องเพลง
จริง
Sing the
กอ
เขา
King
ไก่
กำลังร้องเพลง
กอ
Song
อย่างสะใจ
ไก่กอไก่เร็วเร็วกอไก่
เขากำลังร้องทรงดังแบดอยู่ ทรงดังแบด
ไม่ไม่ไม่ครับผมมันไม่ใช่ทรงแบบแต่มันคือทรงอย่างเกย์ครับ อะไรเนี่ย What the
รองเท้า
พิง
อะไรนะ
พิงเหรอ
ยิง
น้องไนท์บอกว่า pink อ่ะ pink เนาะ
อ๋อมันต้องถูกแน่ๆเลย
คนอย่างเธอมันจะเป็นเบ้า
เอาถูกด้วย
สอง กี้คือกี้ กี้คือกี้
โอ้
จำไว้นะ
ทำไม200อีกรอบ
มาตรงนี้แล้ว
เปิดหมดเดี๋ยวผมมีหลัก
ว้าว
บล็อกลบ200เฮ้ยบวก50ดีอยู่
กูเล่นเป็นของเล่นเลย
ครูเมื่อไหร่จะเรียนเสร็จผมจะได้ไปกินหมูกระทะ
เอ้ย ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ชื่อยังบอกอยู่เลย
เดี๋ยวจบเกมนี้แล้วปล่อยเลยนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เรามาพูดฝึกพูดกันต่อนะ
นี่ผมเล่นโทรศัพท์รอแล้วกัน
เขาคือเครื่องดื่มก็คือ drink drink ใช่ไหม drink เก่งมากเลย เขาทำยังไงอ่ะ บีบจมูกเหรอ เขาบีบเหรอ เขาบีบจมูกใช่ไหมเมื่อกี้ลูกหรือว่าเขาเหม็น บีบจมูก
ไม่รู้ครับ
Think สุดท้ายแล้วเอาให้ได้200
ตอนนี้โอ้ my god ปกป้องแฮกเกมอ่ะ
ได้ไม่ได้
ปูเดามีหลักการเลย เห็นไหมเดาแบบมีหลักการ
อืม การมาก
นี่ละแต่จริงๆ-200 very good
เย่เพื่อนเพื่อน โอเค อ่ะวันพรุ่งนี้เรามาสนทนากันต่อนะคะวันนี้สนทนาไม่ทันแล้วเพื่อน เหนื่อยแล้วนะคะโอเค
กำลังสร้างภาษานะช่อง
I will see you tomorrow tomorrow นะมาเรียนรู้กันต่อวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายเด็กๆกินข้าวเย็นเยอะๆนะ จะได้โตไว
ผมกินแล้วครับ กินนิดเดียว
ๆเยอะๆโตไวๆ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ